เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี มาตังภาพยนตร์ <laughs> เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี มาฟัง
แค่เรื่องแค่เรื่องอ่ะ
นะ เริ่มอ่ะ
เออ
<laughs>
คือคือ ทำให้บับบับบับ
เอ๊ะ โอ้เขาก็เปิดปิดเปิดปิดปกติแล้ว เขายังไม่ลงรอย เออ หน่อย พุงวอร์มพุงวอร์มไงวอร์มวอร์มลำโพงวอร์มลำโพงสั้น
เออ
เอ ฟ ซี โอ
นี่ก็ชาวนี่เจ้อ
เอฟ ซี มือมือ
เออ
มาฟังเสียงมาตังฮะ เอฟ ซี เอฟ ซี ใกล้ใกล้บ้านใกล้บ้านเรือนเคียง ใกล้ๆตรงนี้แหละ
จากนี้เองสุดทมอยู่
เอ๊ะเมนชุดทมเด้ ตู้ชุดทมกี่มันอยู่โม หน่อย
จังเลย
เสียงดังเสียงดังครับผม เอฟ ซี จะปิดอุดอุดจมูกอุดหูอุดหู อ่ะ แค่เบาๆอ่ะ